สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox Map Fish It นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องวิธีการหาตังค์นะ ว่าเรามีเบ็ดประมาณนี้ เราสามารถไปหาตังค์ที่เกาะไหนได้บ้างนะทุกคน ในส่วนของการเริ่มต้นนะครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนเก็บเงินซื้อเบ็ดในราคาเริ่มต้นนะ เพื่อที่จะให้ประสิทธิภาพในการหาเงินของเราในเกาะต่างๆอ่ะมันดียิ่งขึ้นครับทุกคน สำหรับเบ็ดราคาเริ่มต้นที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่ทุกคนซื้อนะครับ ก็คือเบ็ด Midnight Rod นะครับทุกคน หลังจากที่เพื่อนๆซื้อเบ็ด Midnight Rod ได้แล้วนะทุกคน มีอยู่ 2 เกาะที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะฟาร์มเงินนะ คือเกาะภูเขาไฟโคฮาน่าแล้วก็อีกเกาะหนึ่งหุบเขาเขตร้อนนะครับ และนี่ก็คือทางเข้าภูเขาไฟของเกาะโคฮาน่านะครับทุกคน จะตกตรงไหนก็ได้นะ แต่ว่าช่วงแรกๆผมมาตกตรงนี้นะครับทุกคน และนี่คือเกาะที่ 2 ที่ผมจะแนะนำนะครับทุกคนสำหรับการเริ่มต้น คือเกาะ Tropical Grove นะ เราก็ จอดเรือข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปตกได้เลยนะ นี่ครับทุกคน เราสามารถมาตกตรงนี้ได้เลยนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเบ็ด Midnight ก่อนที่จะออกมาตกปลาเกาะอื่นนะ เหตุผลก็คือเบ็ด Midnight มันสามารถรับน้ำหนักปลาตำนานได้นะครับทุกคน อันนี้เป็นปลาตำนานในเกาะภูเขาไฟโคนานะครับทุกคน เบ็ด Midnight Rod เราก็สามารถรับน้ำหนักได้นะนี่ไงแต่ว่าเรายังไม่สามารถรับน้ำหนักปลา Secret ได้นะครับ เกาะต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับทุกคนก็คือเกาะ Lost Isle นะ เราจะไปใต้น้ำกันทุกคน ซื้ออุปกรณ์ดำน้ำนะครับ ซึ่งผมซื้อแล้ว โอเค แล้วก็ใส่วิธีกดใส่ก็คือ คลิกให้มันถือมาอย่างนี้ แล้วก็คลิกใส่แค่นี้ โอเค แล้วก็ดำน้ำลงไปครับ ดำติดหินอีก นี่คือที่ที่เราจะมาตกปลาหาเงินกันนะครับทุกคนโอเคเราก็มาหาปลากันตรงนี้แหละครับ ที่ผมแนะนำมาหาปลาตรงนี้ก็คือ มันจะได้ตังค์ด้วย แล้วก็ได้ quest ด้วยนะครับ quest ทำเบ็ดGhostfin Rod นะ นี่คือหน้าตาของเบ็ด Ghostfin Rod นะครับทุกคน ซึ่งผมก็ใช้เบ็ดนี้อยู่นะ และนี่คือที่สุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนในการหาตังค์นะ คือ ข้างล่างของวิหารศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ไปเลย ผมก็อยู่ตรงนี้แหละณปัจจุบันน่าจะเป็นตรงนี้แหละ ที่หาเงินได้เยอะที่สุดนะครับทุกคนเดี๋ยวลงมา นี่ครับ มันจะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะ ให้ทุกคนมาตกหาตังค์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน เป็นที่ที่ ผมหาตังค์อยู่ตอนนี้นะ เบ็ดที่ใช้ก็คือเบ็ด Ghostfin Rod นะครับทุกคน นี่ออฟก็จะประมาณนี้ แต่ว่าออฟไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ มีดีๆก็แค่อันข้างล่าง อันข้างบนหลักบวก50ก็ไม่ได้ว้าวอะไร เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเกาะที่ผมแนะนำไปถูกใจเพื่อนๆไหมมันเป็นเกาะที่ผมคิดว่าสำหรับตัวผมนะคิดว่าหาเงินได้เร็วนะ แล้วก็มีเพื่อนๆใน live stream ของผมแนะนำมาก็ มีเกาะประมาณนี้แหละครับทุกคน ส่วนที่เหลือก็ถ้าใครอยากไปหาปลา secret หรือว่าปลาตำนานที่ไหนก็ตามใจเพื่อนๆเลยครับทุกคนเล่นเกมให้สนุกเด้อ ไม่ต้องไปซีเรียสยิ่งเป็นเกม Fish It นะทุกคนห้ามซีเรียสเลยนะทุกคนถ้าซีเรียสนี่ก็คือ จบละเกม <laughs> มันเป็นเกมที่เราต้องใช้ความอดทนแล้วก็ต้องใจเย็นกับมันนะ บ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมเด้อ